อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยน ตัวสไปร่อนคอพวงมาลัยนะ โอเค เห็นไหม จะมุดไปจะมองเห็นไหมเนี่ยมองนะ งั้นนี่ขึ้นมา โอเค ตรงนี้จะมีก้านสปริงอยู่ นะ เห็นไหม น่าจะมองเห็นนะดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปปุ๊บตัวนี้จะเด้งออกมา อ่านวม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 แอร์แบ็กจะเด้งออกมา อีกข้างก็ทำเหมือนกันโอเคพอด้วยก่อน อ่าโอเคทีนี้ยก นวมแอร์แบ็กออกนะ ถอดปลด ปลดสัญญาณเซ็นเซอร์ แอร์แบ็กออก โอเค ดึงสายดินออก โอเคอันนี้ก็ออกมาแล้วนะนวม เอ บี เอส นี่ถอด น็อตพวงมาลัย ใช้เบอร์สิบเก้านะโอเคถอด ต้อง ขับไว้ก่อน อืมเอาจับไปหน่อยแจ็คจับหน่อยเออเห็นไหมนะ อึ๊บอ่าโอเคออกแล้ว ไม่ต้องขันน็อตออกหมดนะ แล้วอย่าตบพวงมาลัยเด็ดขาดนะครับให้ใช้วิธีโยก ใช้วิธีโยก เพราะถ้าตบแล้วเดี๋ยวเซ็นเซอร์มันพังขึ้นมา ทีนี้งานงอกเลย มันจะออกลำบากนิดนึงมันจะแน่น พอด้วยก่อนก็ได้ เอานะ เอาแล้วเหรออ่ะโอเค ขยับออกมาแล้วนะ นะครับ ทีนี้ปลด สาย cruise control กับ control พวงมาลัย ครับ อ่ะโอเคครับ ดึงออกมา ทีนี้เราก็ดึงพวงมาลัยออกมาเลยนะ หาน็อตออกมาก่อน โอเค นี่ก็เห็นแล้วเจ้าตัวกลาง เสร็จปุ๊บ ปลดล็อกตรงนี้นะแหย่เข้าไปแล้วงัด อืม อืม อ่าโอเคหลุดมาแล้ว ปลดสาย ที่ตัวเซ็นเซอร์ออก อ่าโอเค นี่งัด จะมีเดือยล็อกอยู่งัดขึ้นมา นิดเดียวงัดขึ้นมาหลุดแล้วโอเค อ่า ทีนี้ ถอดตัวเซ็นเซอร์ออกนะครับตัวนี้สำคัญที่บอกว่าไม่ให้ทุบก็เพราะว่าตัวนี้แหละครับมันจะเสีย นี่นะครับ ตัวนี้แหละสำคัญ ครับวิธีประกอบ ก็ใส่เซ็นเซอร์เข้าไป ร่อง mark นะครับดูตรง mark ใส่ให้ตรงร่อง กดล็อกเข้าไป เวลาใส่ก็ง่ายๆครับดันเข้าไปตามตามตำแหน่งเดิม โอเค แล้วก็ใส่ปลั๊กคืน
ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ
ใส่น้อยครับ
ตะกี้เข้ามาจากถนนตรงนั้นน่ะ
พักหนึ่งก็ได้ โอเค ประกอบกลับคืนที่เดิมนะครับ ปิดกันก็ได้ โอเคใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะ ใส่สไปร่อนแล้ว หักตัวล็อกนี่ออกเลยนะครับหักออกเลย โอเค แล้วก็ย้อนกลับวิธีเดิม โอเค ขันน็อตก่อน โอเค ใส่ปลั๊ก control พวงมาลัย และ cruise control ทีนี้ก็ล็อก โอเค ใส่นวมแอร์แบ็ก ดึงล็อกขึ้นมาก่อนนะดึงล็อกขึ้นมาก่อน เสียบลงไป กดล็อกลงไปโอเค ค่อยๆตบลงไปนะกดลงไปค่อยๆกระแทกลงไป โอเค เรียบร้อย แต่ใช้ได้ control พวงมาลัยใช้ได้หมดแล้ว cruise control ใช้ได้ปกติโอเค อ่ะเรียบร้อยเอาไปลองใส่กันดู